เป้ยอวดโพสต์ของเม่สามี เป็นคุณแม่ลูกสองที่ยังสวยเป๊ะปังไม่เปลี่ยนเลยล่ะค่ะสำหรับสาวเป้ยปานวาดที่หลังจากสาวเป้ยได้ห่างหายจากหน้าจอละครไปเป็นคุณแม่ดูแลลูกๆ น้องโปรดและน้องปาลีนอย่างเต็มตัว และถึงจะต้องเลี้ยงลูกๆด้วยตัวเอง แต่สาวเป้ยนั้นก็ยังคงสวยสดใส แถมยังหน้าเด็กลงทุกวัน จนทำเอาหลายคนต่างแห่เข้าไปถามถึงเคล็ดลับความสวยของสาวเป้ยกันเพียบเลยล่ะค่ะปัจจุบันน้องปารินก็เริ่มเข้าโรงเรียนเหมือนกับพี่ชายแล้ว ทำให้สาวเป้ยมีเวลามากขึ้น งานนี้สาวเป้ยก็ไม่พลาดที่จะกลับมารับงานละครในรอบ เก้า ปี ศาสตร์ความร้ายในเรื่องวานวาสนาทางช่องวันสามสิบเอ็ด พร้อมทั้งสาวเป้ยนั้นยังออกมาพูดถึงการกลับมาในเรื่องนี้ด้วยว่า เป้ยไม่รู้ว่าการกลับมาในฐานะนักแสดงครั้งนี้ เป้ยจะทำได้ดีแค่ไหน เป้ยรู้แค่ว่าทุกๆฉาก เป้ยทุ่มเทและเต็มที่กับมันมากๆความโหดร้ายของคุณเอื้องจะค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนเป้ยคิดว่าตั้งแต่เป้ยเล่นละครมาบทเอื้องเป็นบทร้ายที่สุดและหินที่สุดสำหรับเป้ย เป้ยขอฝากด้วยนะคะ เป้ยอยากให้ทุกคนได้ดูในทุกๆฉากทุกๆตอน กำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับเป้ย คือ feedback จากทุกๆคนนะคะ แฮชแท็กหวานวาสนาทุกวันจันทร์อังคาร เวลา สองทุ่มยี่สิบ เริ่มวันนี้ตอนแรก แฮชแท็กละครดีดูที่ช่องวัน แฮชแท็กช่องวันสามสิบเอ็ดล่าสุดสาวเป้ยยังได้ออกมาแชร์โพสต์ของเม่สามีที่ช่วยโปรโมทละครให้กับสาวเป้ยว่า สวัสดีค่ะ วันนี้อย่าลืมรับชมละครของน้องเป้ย แสดงเป็นตอนแรกช่องวันสามสิบเอ็ด เวลา สองทุ่มยี่สิบ เรื่องวานวาสนาโปรดติดตามให้กำลังใจนะคะ แสดงร้ายสุดๆ แค่การแสดงนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจติดตามชม คอยดูจุดจบของนางร้าย โดยสาวเป้ยยังลงแคปชั่นว่าใดๆเม่สามีคือสุดมาก ซึ่งนอกจากเม่สามีแล้วทางด้านหนุ่มป๊อปนิธิก็ยังได้ออกมาโพสต์คลิปของภรรยา พร้อมลงแคปชั่นว่าสงสัยจะบิวจากที่บ้าน แฮชแท็กวันวาสนา แฮชแท็กลูกเต้ากลัวกันหมด แฮชแท็กธรรมชาติ ธรรมชาติ แฮชแท็กพบกัน สิบสาม ธันวาคม มีเม่สามีและสามีที่น่ารักออกมาโปรโมทละครให้ลูกสะใภ้แบบนี้ ก็ทำให้สาวเป้ยถึงกับยิ้มแก้มปริเลยล่ะค่ะ แถมสาวเป้ยยังมีกำลังใจในการทำงานมากยิ่งขึ้นไปอีก